สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพิชญา กลิ่นนาค วันนี้จะมาสาธิตการยืดกล้ามเนื้อก่อนออกกำลังกายค่ะ ท่าที่1นะคะ ท่านี้นะคะจะได้ช่วงบริเวณแขนค่ะ ท่าต่อไปค่ะ ใช้มือขวานะคะ กดไปที่บริเวณข้อศอกของแขนซ้ายค่ะ ท่านี้นะคะจะได้บริเวณช่วงต้นแขนค่ะ ทำทั้งสองข้างค่ะ ท่านี้นะคะจะได้บริเวณช่วงต้นแขนค่ะ ท่าต่อไปค่ะ ท่านี้นะคะจะได้บริเวณช่วงบ่าไปถึงต้นแขนค่ะ ต่อไปเป็นส่วนล่างนะคะ ขาขวานะคะ ก้าวมาไว้ที่บริเวณด้านหน้าค่ะ ส่วนขาซ้ายนะคะ เหยียดตึงค่ะ ลำตัวตรงค่ะ ทำทั้งสองขาทำทั้งสองข้างค่ะ ท่านี้นะคะจะได้บริเวณต้นขาด้านหลังค่ะ ท่านี้นะคะ เราจะยกหัวเข่าและใช้มือประสานกัน และดึงหัวเข่าขึ้นมาค่ะ ท่านี้นะคะจะได้บริเวณต้นขาด้านหน้าค่ะ และบริเวณหน้าแข้งค่ะ ท่านี้นะคะจะได้บริเวณต้นขาด้านในค่ะ ท่าต่อไปนะคะ เราจะใช้บริเวณปลายนิ้วมือของเรานะคะ พยายามก้ม หรือโค้งตัวลงไปแตะพื้นนะคะ ส่วนใครที่คิดว่าแตะพื้นยากเกินไปนะคะ ให้ใช้มือของเรานะคะ จับที่บริเวณข้อเท้าก็ได้ค่ะ ท่านี้นะคะจะได้บริเวณต้นขาด้านหลังค่ะ ขอบคุณค่ะ